สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมเชฟแดงอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีความอร่อยมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำปลิงทะเลผัดกุ้งทานกันนะครับ ก็เป็นเมนูภัตตาคารนะครับที่เพื่อนๆสามารถทำกินเองที่บ้านง่ายๆนะครับ แล้วก็อร่อยอร่อยด้วยนะครับเพื่อนๆทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ จานนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆตามมาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆ เราก็มาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันนะครับ ก็จะมีปลิงทะเลนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็ไปซื้อจากตลาดจีนนะครับ เขาก็จะมีขายเป็นปลิงสำเร็จรูปที่ทำความสะอาดมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับ ตัวก็ไม่ใหญ่มากครับ ตัวขนาดนี้นะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ เราก็จะประกอบไปด้วยนะครับ กุ้งสดนะครับ เห็ดหอมนะครับ แล้วก็จะมีหอมใหญ่นะครับ แครอท แล้วก็ใบขึ้นฉ่ายนะครับ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเหล้าจีนนะครับเพื่อนๆ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็เราก็จะซื้อเหล้าจีนประมาณนี้นะครับ ที่ตามตลาดจีนมีขายนะครับ แล้วก็น้ำตาลทราย ผงปรุงรสหมู กระเทียมสับ น้ำมันพืช แล้วก็แป้งข้าวโพดละลายน้ำนะครับ เล็กน้อยนะครับ แล้วก็พริกไทยป่นนะครับ เอาละครับ เราก็มาลงมือทำกันเลยนะครับ เราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับนะครับ ก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ลงไปผัดให้กระเทียมเขาเหลืองแล้วก็หอมนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำกุ้งใส่ลงไปครับ กุ้งเราก็จะใช้ประมาณ 6 ตัวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ตามด้วยปลิงทะเลนะครับ ที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ นำลงไปผัดรวมกับกุ้งได้เลยนะครับ แล้วก็เห็ดหอมครับ เห็ดหอมนี่ก็ประมาณ3ดอกนะครับเพื่อนๆ หั่นตามชอบนะครับ นำลงไปผัดรวมกันเลยครับ ครับแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันนะครับ น้ำมันหอยนะครับ 2 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวนะครับ 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนชา ผงปรุงรสหมู ครึ่งช้อนชาครับ แล้วเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมนะครับ ให้เข้ากัน ในระหว่างนี้เพื่อนๆก็เติมน้ำไปด้วยนะครับ ให้เขามีซอสเยิ้มๆสักหน่อยนะครับ อย่าให้แห้งเกินไปนะครับ แล้วเมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่เหล้าจีนนะครับ 1 ช้อนโต๊ะลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยแครอทนะครับ หอมใหญ่นะครับ ลงไปผัดได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับแล้วเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดที่เราละลายน้ำนะครับ ลงไปประมาณสัก1ช้อนชานะครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อนๆให้เขามีซอสเยิ้มๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่ใบขึ้นฉ่ายนะครับ ลงไปคลุกเคล้า ขั้นตอนนี้เราก็จะคลุกเคล้าแป๊บเดียวนะครับ พอผักแค่สลดเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็จะปิดท้ายด้วยพริกไทยป่นนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟลงจานกันได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ปลิงทะเลผัดกุ้งของเรานะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ หอมนะครับ น่าทานมากๆนะครับ ก็เป็นเมนูออกจีนๆนะครับ ที่ท่านสามารถทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะครับ แล้วก็อร่อยด้วยนะครับเพื่อนๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ เมนูนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ